ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นเร็ว ทน เต็ม max ต้องไดกิน Max Inverter
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีคุณกวงนะคะสวัสดีวันซ้อมวันหยุดค่ะ
สวัสดีครับ
ฟรีวันหยุดกันไปเลย
วันนี้เรียกว่าซ้อมใหญ่เลยล่ะ
เรียกได้ว่าลงมือทำกันแล้วตั้งแต่เช้าเพราะว่าหลายคนทำแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ run through run through
ใช่ป่ะของอย่างนี้มันต้องเล่นคอนเสิร์ตยังต้องมีซ้อมเลย
<laughs> ครับ
วันหยุดจะไม่ซ้อมได้ยังไง
ครับ
ซ้อมไปเลยซ้อมไปเลยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่แนนป่ะเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้น้องแบบวันนี้น้องแอนไม่ได้สัมภาษณ์ใครเลยใช่ไหม
น้องแนนมี 4EVE กับ Proxy
วันนี้
อันนี้
เยอะเกิน ทุกคนแบบเดินตบเท้าหน้าร้อนแบบเรียงกันเข้ามาเพราะว่าอะไรออกอัลบั้มออก
ใช่คนเต็มเลย ใช่
ตอนนี้ต้องใช้ว่าซิงเกิลมากันเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยใช่ป่ะแนนก็รับแขกทุกวันเลย
ใช่ครับ อือฮึ
ขอให้มีความสุขแล้วว่าแนนชอบ แนนเขาใส่ทอกใส่คุย
อ่าฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองวันศุกร์ก็คุยกันสบายๆไปใครอยากฟังเพลงอะไรก็บอกมาก็แล้วกันหรือว่าใครอยากฟังของโอบใช่ไหม
ครับ
โอบนิธินะ
ใช่แล้ว
มาห้องนู้น
นะห้องนู้น
พอคิวห้องนี้ชน
คุยของเราไปเมื่อเช้าเข้าแฉ
แล้วห้องตอนบ่ายเดี๋ยวมันชนกันเพราะฉะนั้นใครอยากฟังอะไรอ่ะลองดูนะคะซิงเกิลแบบว่ามันก็ตามช่วงเวลาป่ะพี่กวง
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อวานอยากขอเพลงที่แบบว่าตืดใช่ไหมโอ้โห
ชื่อยาว
จัดให้ไปอย่าให้เสีย
ครับ
ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรคุณผู้ฟังคิดว่าไปผับ
อืมใช่ใช่
ซ้อมซ้อม
ซ้อมไว้
ซ้อมไว้นะคะหรือจะให้เปิดเพลงช้าให้ซ้อมร้องไห้โอ้อย่าเลย อย่าถึงขั้นนั้นเลยวันๆเริ่มต้นให้มันหนืดๆตอนบ่ายสามก็จะตายอยู่แล้วเราเริ่มจากเราของค็อกเทลนะคะแล้วมาที่กันและกันแน่นอนเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นส้มมารี
ครับ
กับกิน
ครับ
นะเธอกับฉันกับฉันนะคะต่อกันที่หมอกร้ายเพราะแน่นอนค่ะ PM 2.5 นางร้ายกาจ
หลากหลายจริง
นางร้ายกาจนางไม่ใช่หมอกแต่ถ้าเราจะเรียกนางว่าหมอกต้องระบุเรียกว่าร้ายถูกป่ะ
ๆถูกครับ
นางร้ายกาจพอตื่นมา6 โมงเช้าค่ะแดงเถือก150ขึ้นบางจังหวัดขึ้นไป180โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นที่เรื่องน่าภูมิใจมาก กรุงเทพติดอันดับ4 แย่ที่สุดของโลกโอ้โหไม่รู้จะตบมือให้กับใครเลยทีเดียว
ของโลก คุณ อืม
นะคะและเชียงใหม่ตามมาติดเป็นอันดับ5 เรียกได้ว่าวิ่งกวดก้นกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็แค่แอบหวังว่าวันนี้มันจะดีขึ้น
โอ้ย ครับ ครับ
ตอนนี้ออกจากบ้านมาก็ลงมานิดนึงค่ะเป็นสีออกส้ม
ใช่ใช่
ปัญหาคือเวลา LINE alert ที่เราตั้งไว้อะ
ครับ
เขาตอนที่เขาแดงกันทั่วนะ LINE alert บอกว่าแดงจุดเดียว
อือฮึ
ที่ 90 ของ
อืม
LINE alert คือแดง90อันนี้เป็นมวลของเขานะต่อพื้นที่ ของเขาจะเรียกว่าแดงแต่ในขณะถ้า AQI อ่ะ เนี่ยไม่ต้องรอถึง90เขาเรียกแดงแล้ว
อือฮึ ใช่เขาแดงแล้วครับ
มันจะวัดกันคนละหน่วยแต่ถ้าหน่วยโลกอ่ะ
ใช่ใช่ อืม
แดงแล้ว
แดงครับอืม
แดงทั่วแต่ถ้าหน่วยแบบ LINE alert เนี่ยแดงจุดเดียว
อือฮึ
ก็ถ้าเรารู้สึกอยากผ่อนคลาย ก็ไปดูแดงจุดเดียว แต่ถ้าอยากรู้แบบ เขาเรียกว่า index แบบชาติพันธุ์อื่นที่เขาใช้กันทั่วโลก
ใช่ครับ อือฮึ
แดงทั่วจ้ะ
ครับ
อยู่ที่เราจะเลือกเอาถ้าอยากเลือกสบายใจไปทางนู้น บางทีแต่ถ้าเลือกความจริงมันจะเจ็บปวดหน่อยนะแต่เราจะป้องกันทันกับคุณผู้ฟังเราก็จะรักษาสุขภาพของเรากันไปนะคะดูแลตัวเองมากๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ได้ยินข่าวคนนั้นคนนี้ป่วยกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคนรอบตัวแล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่ป่วยบางคนหายช้าขึ้น เขาเรียกหายช้าขึ้นหรือหายช้าลง
หายช้าขึ้น ลงอืม
ใช่ปะมันยืดเวลา
อืม
มันหายช้ามากขึ้นอาการมันมีแบบ จากเมื่อก่อนเป็น 3-4 วันเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นตอนนี้เริ่มเป็นไข้ที่แบบราค้างอยู่แถว
อือฮึ
38แต่ไม่มี2ขีดนะ
ครับ
แล้วพอเราตรวจอะไรเดี๋ยวนี้เราจะต้องไปตรวจที่ ATK ป่ะ
อือฮึ
แต่เราไม่ได้ดูว่าบางทีเราอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ได้นะคุณผู้ฟัง
อืม
วันนั้นเราทวนไปแล้วนะไข้หวัดใหญ่เป็นยังไงพี่กวง
ใช่ครับ
เราทวนแล้วนะ
ใช่ครับบอกไปแล้ว
แต่ถามว่าจำได้ไหม
จำ
ไม่ได้ละลืม
เอาจริงๆก็คือเหมือนไข้หวัดแหละ
ใช่แต่มันเป็นพิเศษ
จะ ไข้จะสูงมีหนาวสั่นนิดหน่อย
ไข้จะลอยกว่า
ใช่ไข้ลอยกว่า
ถ้าไข้หวัดธรรมดาไข้จะแตะ38ประมาณนี้คุณผู้ฟัง 37 38แต่ถ้า
ใช่ครับ อืม ไข้หวัดใหญ่
ขึ้นเป็นใหญ่ปุ๊บมันก็เหมือนเราสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษอะค่ะ
39 40 ถูกครับถูกครับ
มันจะลอยที่39 34ราคาจะสูง
ครับ
ความร้อนจะสูงกว่าเหมือนให้น้ำเยอะ <laughs> แต่ว่าเจ็บปวดนะเนี่ยนะคะอ่ะแล้วต่อกันที่
ใช่
Would You Please นะคะแล้วปิดท้ายกันที่เพลงที่ชื่อยาวทำสถิติประมาณหนึ่ง จะผ่านกี่วาเลนไทน์แต่สุดท้ายก็ต้องเหงาอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ชื่อเพลง ปลงตรงเนี้ย ขอให้ปีหน้าคุณผู้ฟังผ่านได้เพราะว่าจากชื่อเพลงแล้ว ดูทรงจะเหนื่อย แค่จะบอกใครให้ขอเนี่ยถ้าจะเพลงนี้จะโทรเข้ามาในวิทยุมันสมัยก่อนน่ะ ต้องจำชื่อให้ถูกด้วยนะ
ใช่ครับ
ต้องพูดให้แม่นเสียเวลาทางโทรศัพท์มาก ถ้าเป็นโทรศัพท์แบบหยอดเหรียญเนี่ยหมดไปแล้วก็50
ครับ
ตังค์
อือฮึ
ไม่ได้ทังถึงบาทหนึ่งก็จะต้องหมดสายแล้วนะคะ
ใช่ครับ
บ่าย 3:35 น.ในวันที่อากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็ ฝุ่นยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เลือกออกไปออกกำลังกายในเย็นวันนี้ก็คิดดีๆคิดเยอะๆนะคะเพราะบางคนอยากจะออกไปวิ่ง
อืม
หลายคนอยากออกไปวิ่งแต่ต้องคำนวณดีๆแต่ฝุ่นมันไม่ได้จริงๆและถ้าคุณจะถอดหน้ากากวิ่งอ่ะไม่ควรแต่ถ้าจะใส่หน้ากากวิ่งเอาจริงก็ไม่ดี
อากาศดีน่าวิ่งแต่ ฝุ่นไม่อำนวยเลยอืม อือฮึ ใช่เมื่อวานผมดันทุลังไปลองดูมาแล้ว
ไม่รู้จะด่าคำว่าอะไร
<laughs> วิ่งแป๊บเดียวน้ำมูกไหล
ไม่รู้จะต้องด่าคำว่าอะไรคือเวลาที่เราเห็นคนที่พยายามจะฟิตแล้วบอกเราว่าเดี๋ยวจะไปออกกำลังแล้วเราก็เตือนเปรยๆเบาๆไปว่า
ครับ อย่าถอดแมสนะ <laughs> มันไม่ได้จริงๆไม่ถอดแมส
แต่ให้ถอดก็จะไปวิ่งเอาฝุ่นเข้าปอดทำไมวะเขาถึงบอกว่าตอนนี้แต่มันไม่ได้ทำได้ทุกคนถ้าเป็นไปได้อยากให้ออกกำลังกายในที่ร่มแต่บางทีหลายครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าการออกกำลังกายในที่ร่มมันต้องใช้เงินเพิ่ม
ครับ อือฮึ ใช่ครับ
ถูกป่ะแล้วมันก็ต้องกลับไปกลับมาหาที่นู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้ใช่ง่ายก็หวังใจว่าเราจะพยายามออกกำลังกายในร่มกันให้ได้ออฟฟิศไหนมีที่แบบมีแบบเขาเรียกอะไรห้องโถงที่มันทำได้
ถูกต้องครับ อืม
ก็ลองดูก็แล้วกันเพราะว่าเราก็ต้องการความแข็งแรงกันนะเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อความคุณผู้ฟังนะคะ คุณผู้ฟังบอกว่าพี่อ้อมซ้อมวันหยุดแต่เราซ้อมมีแฟนว้ายจริงเหรอ
ก็ขอให้ซ้อมแล้วได้ทำจริงนะได้แข่งจริงลงสนามจริง
เฮ้ยคุณผู้ฟังซ้อมมีแฟนเหรอ
อืม
เอาจริงๆดิ เฮ้ยเอายังไงเนี่ยไหนลองส่งเรื่องของคุณผู้ฟังมาดิมันทำไมจะไปยุ่งเรื่องเขาเปล่าเราจะดีใจกับเขานะ ถ้าใครได้ซ้อมมีแฟนใช้คำว่าซ้อมแต่ยังไม่มีไง
อืม
ซ้อมแปลว่าเราอาจจะกำลังเริ่มความสัมพันธ์ ทิศทางของการเริ่มความสัมพันธ์ถามตัวเองว่าจะปล่อยโปรโมชั่นที่ดีสุดขั้วให้เขา
อืม
มั่นใจหรือเปล่าว่าโปรโมชั่นเนี้ย มันจะไม่เป็นเพียงโปรโมชั่นแล้วมันจะทำได้จริง มันจะดีทั้งกับเขาและกับเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ
บางคนจะปล่อยเป็นโปรโมชั่นเพราะอยากได้คนคนนั้นเข้ามา
อืม
อะไรดีเธอก็ว่าดี ใช่ไหมถ้าคำโบราณเขาเรียกอะไร อะไรนะ เดี๋ยวนะ คำโบราณเขาจะบอกชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
อืม
หรือยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
ก็ว่าหวานอืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
มันจะมีคำแบบเนี้ยที่บอกมาซึ่งมันไม่ได้ผิดนะมันแน่นอนช่วงหลงออกตัวเอียดหรือกำลังที่จะแบบอะไรทุกอย่างก็ทำได้ก็จะทำเพื่อให้เขาเห็นว่าเราทำดีอะไรได้บ้างซึ่งอ้อมจะชื่นชมมากแต่มันจะน่าชื่นชมกว่า ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเป็น มันจะทำไปได้ตลอดมันไม่ใช่เรียกคำว่าโปรโมชั่นใช่ป่ะพี่ควง
ถูกครับ
เนาะความรักมันบางทีไม่ใช่เพื่ออะไรเนาะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบทำเพราะอยากได้
อืม
คุณผู้ฟังฉันอยากเห็นคุณผู้ฟังมีความสุขจ้ะ
จริง
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีความสุขบางทีเราต้องเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายหรือว่าถ้าอะไรที่เราไม่ดี เราแก้ แต่คำมันไม่โรแมนติกหรอก เพราะว่าบางคนอยากได้ยินว่าเนี่ยเขาแก้เพราะฉัน และโดยเฉพาะคนเจ้าชู้นะเขาเลิกเจ้าชู้เพราะฉัน
อืมอืม
เธอ ถามฉันนี่100 คนได้เหลือกี่คนที่มันเลิกเจ้าชู้เพราะคนอื่น
อืม
ถ้าอย่างนั้นน่ะมันจะได้ประมาณหนึ่งและสักพักมันก็จะดีแตกเพราะว่าความรักมันเปลี่ยนแต่ถามว่ามีคนทำได้ไหมมี
อืม มีอืม
รักเขาจึงทำได้มีไหมมีแต่นั่นน่ะ พอๆกับซื้อหวยอะค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหวังว่าฉันจะเป็นคนคนนั้นที่โชคดีจะได้เจอคนคนนี้ช่วงแรกมันโชคดีหลายปีหน่อยบางคน และผลของการถูกหวยกินเนี่ย เละกันมาเยอะแล้วนะคะ
ครับ
ทางเราเป็นกำลังใจให้ใครที่กำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เป็นตัวเองและถ้าเขารับเราไม่ได้เราจะได้รู้แล้วพอเราเบื่อนิสัยไม่ดีของตัวเองเราจะได้แก้เพื่อตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
บางคนส่งข้อความมาพอพูดเรื่องมีแฟนหนูไม่มีอะไรต้องซ้อมแต่ว่าหนูไม่มีอะไรเลยใช่ไหม